มันสิย่างเบิดขึ้นนี่ละดาลิ่งเอ้ย
โอ้ หนูดูดกล่องแล้วเหรอคะ
นั่นนั่นใครมา
เก่งมากเลย อิ่มแล้วขอบคุณค่ะ
ใครมาหาหนู
โอ้
ใครมาใครมาไปดู
เก่งดูดนมหมดเลยกล่องหนึ่งนะ เออดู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 ช่วยด้วยมานะ ไหวไหมลูก ไหวค่ะ เป็นแล้วนั่นนั่นพะนะ นั่น เฮ้ยลงได้ไหมฮึดโอ้โห เก่งมาก เฮ้ยเก่งจังเลยเป็นแล้ว เพิ่นขี้อะไรเพิ่นว่านั่นนั่นนั่น เต้นอะไรอ่ะลูกเต้นไหม
ไปก่อนแล้วง่วง
เต้นหน่อย
ตาไปแล้ว
ร้องเพลงหน่อย
อ่ะยายยายยาย ดิ้ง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 นะ ดิ้งดิ้งดิ้งจ้ะดังดิ้งดิ้งดิ้งดังดิ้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 งจ้ะ ดิ้ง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 จ้ะเอ้ยดิ้ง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 จ้ะเออ ดิ้งดิ้งดิ้ง
เดาห้องเออดึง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 อะดึงดึงกระดึงดึงดึงตะดึงดึงกระดึงดึงดึงตะดึงดึงกระ ดึงดึง ดึงดึงกระดึงดึงดึงตะ เออเอาลอง
ลูกอ่ะเชอะเชอะ
ดึงดึงกระดึงดึงดึงตะดึงดึงกระดึงดึงดึงตะ
เอ้ย